หลวงพ่อเองเนี่ยไปพิสูจน์เขาทำได้จริงไหม หลวงพ่อมีเองเลยนะ
ครับครับ
ตอนท่านกำลังขึ้นกรรมฐานใหม่ๆอะไรท่านสมาธิท่านดี
ครับ
อะไรอะไรสมาธิควร เจโตปริยายานว่าตาม เจโตปริยาญาณ
เจ เจโตปริยญาณ
รู้จักใจคนอื่นคนอื่นได้ ใครจะสูงใครจะต่ำจิตใจไงท่านรู้
ใช่ใช่ญาณเนาะ
ทีนี้ เออ
ญาณรู้ใจเขา
เออที่วันเนี่ยท่านเล่าเอง หลวงพ่อมีนี่แหละแต่ยังไม่พูดแต่เลยเปิดเผยว่าเพียงว่าวันนั้นมาประชุมกัน
ครับครับ
พระนักปฏิบัติหัวที่นั่น
ครับ
ต่างคนต่างพูดอย่างงู้นอย่างนี้เห็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้ท่านก็ฟังเขาเฉย
ครับ
แต่ท่านพูดคำสุดท้าย ไอ้ผมเนี่ยมันดีอย่างเดียวแต่มันจริงเด็กครับอย่างนั้น มันเงียบจ้อย เนี่ย
คือดีแท้ๆนั่นแหละ
เออ อืมอืม
ก็อยู่ประมาณสองสามคนครับวันวันที่เขาไปพัก
คือมันสองชั้น
ครับ
ชั้นหนึ่งก็พวกหนึ่งชั้นล่างมีพวกหนึ่งในวัดนะ
มันเป็นมันเป็นกุฏิแบบแบบนี้นะครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งงั้น ไอ้ข้างบนของเดิม
อ๋อครับ
ที่เขามาตั้งใหม่อยู่ข้างล่างฐานฐานภูเขา เขามาอยู่ข้างล่าง
งานภูเขาไม่เห็นมีใครเลยครับ
อืม
อยู่ข้างล่างขึ้นขึ้นไปนอนข้างบน
เออ
เดินไปจากเดินขึ้นเขาไปนิดเดียวก็ถึงอ่า เจดีย์หลวงปู่แล้วครับ
เออแต่ขึ้นไปอีกพักหนึ่งแต่เขาตั้งไงเขาอยู่ภาคใต้
ครับขึ้นไปครับ
พอเลย
เออ เอออืมอืม
คือในใจลึกๆนี่ไม่รู้เราไปว่านะก็เลย
อืม
ก็เลย
อ๋อ
ก็เลยต้องบอก
หลวง หลวง หลวงปู่หลวงปู่ปังวัดป่าหนองขุ่นนี่ก็เป็นลูกศิษย์โดยตรงหลวงปู่มีเลยใช่ไหมครับก่อนหลวงพ่อทากันใช่ไหม
โอ้หลวงพ่อท้าเพิ่งมาบางนี้
อ๋อครับ
อืม
ที่
พ่อปังก็หลวงพ่อมีที่เดินกันไปเชียงใหม่ไปพม่านู่นน่ะแต่กูยังไม่เกิดนู่นนะ
อืม โอ้
อืมอืม
แกแกชื่ออะไรนะหลวงปู่อิซิโกใช่ไหม
หลวงปู่ปังอิ อิสโรอิ
อืม
อะไรเนี่ยเนาะอิสโก
อิซิโกเนาะ
อิสลิโก
วัด
อิส
อิสริโกวัดป่าหนองขุ่นอืม
อืม อืม ทีนี้มีตอนหนึ่ง ที่ว่าเขาว่าหลวงพ่อ นี่ไปอาศัยเขาเป็นลูกศิษย์ เรียนวิชาถึงมีชื่อเสียง
ครับ
ทีนี้บอกว่าหลวงพ่อนี่หลวงพ่อเองเนี่ยไปพิสูจน์เขาทำได้จริงไหม หลวงพ่อมีเองเลยนะ
ครับครับ
ตอนท่านกำลังขึ้นกรรมฐานใหม่ๆอะไรท่านสมาธิท่านดี
ครับ
อะไรอะไรสมาธิควร เจโตปริยายานว่าตาม เจโตปริยาญาณ
เจ เจโตปริยญาณ
รู้จักใจคนอื่นคนอื่นได้ ใครจะสูงใครจะต่ำจิตใจไงท่านรู้ อืมทีนี้
ใช่ใช่ญาณเนาะ
เออ
ญาณรู้ใจเขา
เออ ที่วันเนี่ยท่านเล่าเอง หลวงพ่อมีนี่แหละ
ครับครับ
แต่ยังก็ไม่พูดแต่เลยเปิดเผยว่าเพียงว่าวันนั้นมาประชุมกัน พระนักปฏิบัติหัวที่นั่น
ครับ
ต่างคนต่างพูดอย่างงู้นอย่างนี้เห็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นี่ท่านก็ฟังเขาเฉย
ครับ
แต่ท่านพูดคำสุดท้าย ไอ้ผมนี่มันดีอย่างเดียวแต่มันจริงเด็กครับอย่างนั้นแต่ตอนนั้นเงียบจ้อย
<laughs> คือดีแท้ๆนั่นแหละ